เครื่อง บี ที สิบแปด ครับ ค่ายนี้ไม่ธรรมดาครับ จัดว่าแรงครับ จัดว่าแรงครับ ซื้อมาเดิมๆเลยอะตัวเท่าไหร่ครับ ซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้เพื่อนมันซื้อมาพันห้าครับ
ซื้อมาพันห้าครับ <laughs> แล้วปัจจุบันนี้ครับแต่งหมดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
หมดไป
อันนี้บอกคนที่บ้านยังครับ
ไม่บอก
<laughs> เขาจะได้รู้แน่ครับเที่ยวนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เรากำลังอยู่กับเครื่อง บี ที สิบแปด ครับ ค่ายนี้ไม่ธรรมดาครับ จัดว่าแรงครับ จัดว่าแรงครับ นี่ครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม พี่อะไรครับนี่พี่อะไรครับ
พี่หลงครับ
พี่หลงนะฮะพี่หลง นี่ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมคุณอะไรครับ
ครับผมชื่อชื่อก้อนครับ
พี่ก้อนนี่ครับผมนะกับทีมอะไรครับ
ครับ
ก้อนเจ็ดหกครับ
ก้อนเจ็ดหกครับ
อ๋อทีมก้อนเจ็ดหกนั่นเองนะ ครับวันนี้เอาเครื่อง บี ที สิบแปด มาลง
ครับผม
ครับผมนะ บี ที สิบแปด ตัวนี้มีดีกรีอะไรบ้างครับ มีรางวัลอะไรบ้าง ติดไม้ติดมือไหม
ได้ที่
ดังๆดัง
แชมป์หัวกระบือ
ๆงาน
แชมป์หัวกระบือแชมป์หัวกระบือ
อ๋อ แชมป์ที่หัวกระบือมาด้วย
ใช่
อ่าปีที่ หนแรกเลยที่แข่งของวัดวัดใหม่บัวผันเนี่ย
อ๋อได้แชมป์มาด้วยนะครับ บี ที สิบแปด ตัวนี้ครับ
แล้วก็ได้ที่ที่เพชรบุรีมาที่ที่สอง
อ๋อเพชรบุรีด้วย
อ่า
ครับผม
ที่ใช้ชื่อพรเทพ
ใช้ชื่อพรเทพ
อ่า
โอ้โห แต่วันนี้ใช้ชื่ออะไรครับ วันนี้ใช้ชื่ออะไรฮะ
ใช้ชื่อก้อนเจ็ดหกครับ
ก้อนเจ็ดหกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสอบถามนิดนึงนะฮะตัวนี้อ่าที่ที่เราซื้อมาเนี่ยตัวนี้ซื้อมาเดิมๆเลยอะตัวเท่าไหร่ครับ ซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้เพื่อนมันซื้อมาพันห้าครับ
ซื้อมาพันห้าครับ <laughs> แล้วปัจจุบันนี้ครับแต่งหมดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
หมดไป ร่วมเจ็ดหมื่นนะ
รวมเจ็ดหมื่นเนี่ยโอ้โหจากพันห้าครับ แต่งไปรวมเจ็ดหมื่นอันนี้บอกคนที่บ้านยังครับ
ไม่บอก
<laughs> เขาจะได้รู้แน่ครับเที่ยวนี้ <laughs> เขาจะได้รู้จากพันห้านะเพิ่มอีกเจ็ดหมื่นครับโอ้โห
บอกไม่ได้
อ๋อโสดด้วยอ๋อโสดครับโสดครับ
เพิ่งไปทำบุญร้อยวันเมียไว้ว่าอาทิตย์แล้ว
<laughs> เอาแล้ว ปั่นกันใหญ่แล้วครับตอนนี้ อ๋อตอนนี้จริงครับ บี ที สิบแปดครับนี่ครับก้อนเจ็ดหกครับผมแล้วแล้วเรือตัวนี้ครับเรือตัวนี้ฮะ เรือตัวนี้อ่าที่ไหนประกอบให้ครับตัวนี้ อ๋อช่างใหญ่พัฒนานี่ครับ ก้อนเจ็ดหกครับ นี่อ๋อเรือลำนี้อ่าใหญ่พัฒนาต่อมานะครับเท่าไหร่ครับตัวนี้ต่อมาเท่าไหร่ครับ
ต่อมา ลำนี้เรือนี้ ประมาณสี่ปีก็ต่อมาหมื่นสามครับ
อ๋อสี่ปีที่แล้วหมื่นสามใช่ไหมตอนนี้ก็น่าจะขึ้นบ้าง
ครับผมครับ
อืมที่เราต่อนี่อ่าลำนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับน้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณลำนี้ประมาณ ประมาณสิบห้าโลครับ
ประมาณสิบห้าโล โอ้ข้างๆเขาบอกนะเมื่อกี้คุยกับข้างๆมาเขาบอกว่าตอนนี้เขาเขาสั่งจะให้เบากว่านี้เราจะเบาตามไหมครับ ไม่เบา
เท่านี้ครับ
เอาเท่านี้นะครับ
หัวแยกล่าง
กลัวแยกล่าง คุณผู้ชมครับบอกกลัวแยกล่างครับ เดี๋ยวผมจะไปถามช่างมืดอีกทีหนึ่งให้ช่างมืดแกไม่กลัวแยกล่างเหรอ
ช่างช่างมือเขาไม่กลัวครับต้องถามต้องถามพี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบกลัวเปล่า
อ๋อต้องถามพี่เจี๊ยบใช่ไหมต้องถามพี่เจี๊ยบครับ
ใช่ครับพี่เจี๊ยบคนขับต้องถามคนขับกลัวเปล่า
เออถ้าเบาๆนี่อ่ามันได้เปรียบเสียเปรียบยังไงครับถ้าเรือเบา
ออกตัวไวกว่า
ออกตัวไวกว่า
ใช่ครับ
อืมแล้วแล้วของเราเนี่ยฮะตัวเนี้ยพี่ มีอะไรพิเศษบ้างครับตัวนี้ กติกาเป็นยังไงครับสำหรับรุ่นนี้ครับกติกา
ก็
มันมี
สำหรับ บี ที สิบแปด กติกาเป็นยังไงครับ
มันมีน้ำมันเปิดกับน้ำมันปิด
น้ำมันเปิดน้ำมันปิดอ๋อ
น้ำมันมันกลางนะนะ
น้ำมันกลางใช่ไหมแล้วกติกาเครื่องอ่ะกติกา เสียงดังครับ แรงเหลือเกินครับพี่เบิร์ดเบิร์ดน้ำนิ่งครับเบิร์ดน้ำนิ่ง
ลูกก็
อ่ะมามาถึงกติกาของตัวเครื่องครับตัวเครื่อง
ลูกก็ไม่เกินแปดสาม
ลูกไม่เกินแปดสาม
ชักชักเจ็ดหกนะ
ชักเจ็ดหก
ครับ
อ๋อนี่คือกติกาของเขาครับผมแล้วแล้วข้างในเนี่ยเราเราแต่งของเราเต็มที่ไหมฮะเต็มที่ไหม ก็ระดับเจ็ดหมื่นนี้ก็ถือว่าเต็มที่ฮะเต็มที่นะครับ
ครับ
นะครับผม
มันกระจุกกระจิกอย่างเงี้ย
เออแล้วใบสำคัญไหมครับใบสำคัญไหม
สำคัญนะ
โอ้ใบอ่าใบที่เห็นนั่งตะไบกันนั่งขัดนั่งขัดกันนี้เพราะอะไรครับ
อืมเงินต้องแข่งหน่อย
พอแข่งปุ๊บขึ้นมาปุ๊บขัดใบกันแล้ว
ครับต้องดูว่ามันมันมีปลายไม่มีอ่ะบางทีต้นไม่มีต้นต้นมีปลายไม่มีก็เคาะเข้า
อ๋อ อ๋อ อ๋ออยู่ต้นอยู่ปลายอย่างนี้เราก็ต้องมานั่งแต่งอีก
ใช่
อ๋อแล้วเวลาแต่งนี้ลงไปเยอะไหมฮะลงไปเยอะไหม
ไม่ครับทีเคาะเคาะหน่อยเดียว
แล้ว อ๋อข้อๆหน่อยเดียว
ให้มันเกี่ยวน้ำเยอะขึ้น
อืมอ๋ออยู่ที่น้ำด้วยใช่ไหม น้ำก่อยน้ำธรรมดาอย่างเงี้ยมีผลไหมครับ
มีผลครับถ้าน้ำ
มีผล อ๋อน้ำ มันเหมือนน้ำน้ำแน่นน้ำแน่นกับน้ำ
ใช่ ถ้าน้ำจืดจะหนัก
อ๋อถ้าน้ำอะไรนะฮะ
น้ำจืดครับ
น้ำจืด
จะหนัก
มันหนักใช่ไหมอืมเราก็ต้องมาปรับใบอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ให้ใบเล็กลง
โอเคครับนี่ครับก้อนเจ็ดหกครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับกับ บี ที สิบแปดครับ ตัวแรงครับตัวแรงครับตัวนี้ตัวแรงครับคุณผู้ชมครับ ก้อนเจ็ดหกนะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ อ่ะกดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยพี่ก้อนด้วยครับนี่ครับโอเคครับสวัสดีครับ ไปครับไปครับ